ธรรมะของพระพุทธเจ้านะ บางคนเข้าใจว่าเป็นเรื่องลึกซึ้งนะที่เข้าใจยากปฏิบัติยาก อันนั้นก็มีอยู่นะ แต่ว่า ธรรมะที่เข้าใจง่ายปฏิบัติง่าย นะก็มีอยู่มากมายนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแต่เรื่องที่ลึกซึ้งประเภทโลกุตระเหนือโลกเท่านั้นนะ แต่ว่า ยังสอน ธรรมะที่ช่วยทำให้มีความสุขในปัจจุบัน นะแบบ ชาวโลกได้นะ ผู้อย่างนี้คือว่าพระองค์สอนทั้งทางธรรมและทางโลก นะความสุขทางธรรม ก็หมายถึงความสุขทางใจที่เกิดจากการ เข้าใจความจริงของชีวิตนะจนปล่อยวางได้ ส่วนความสุขทางโลกก็อาจจะเป็นความสุขแบบง่ายๆนะเช่นการ ทำมาหากิน พระเจ้าสอนนะแม้กระทั่งว่า เมื่อได้เงินมาแล้วนี่จะใช้เงินอย่างไรนะจึงจะทำให้ ไม่อัตคัดขัดสน ทำมาหากินอย่างไรประกอบการค้าทำ อาชีพอย่างไรนะถึงจะ ประสบความสำเร็จนะ มันมีเรื่องพวกนี้มากมายนะ แม้กระทั่งว่า ทำยังไงถึงจะ ลดความอ้วนได้นะ อย่างที่พระเจ้าก็เคยสอนพระเจ้าปเสนทิโกศลนะว่าเวลากินก็ให้มีสติ นะผู้มีสติรู้จักประมาณในการบริโภคนะ ย่อมมีอาพาธน้อยนะแล้วก็มีอายุยืนนะ อันนี้ก็ช่วยทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศลนะ สามารถจะลดน้ำหนักได้ลดความอ้วนได้ เพราะว่าให้มหาดเล็กนะคอย คอยพูดคอยเตือนในระหว่างที่เสวยพระกายาหาร ทำให้ รู้จัก กินอย่าง พอประมาณนะ แล้วก็เห็นผลชัดเจนในเวลาไม่นาน ก็คือว่า ความอ้วนก็ลดลง จะลุกจะจะเดินจะยืนจะเดินนั่งนะก็สะดวกขึ้น พระเจ้าสอนแม้กระทั่งว่าทำอย่างไรถึงจะมีอายุยืนนะ อายุยืนนี่ก็มันก็เป็นความสุขทางโลกนะ ใครๆก็อยากจะมีอายุยืนนะ พระเจ้าแนะนำว่าอย่างไรนะ ก็แนะนำว่าให้รู้จักทำความสบายให้แก่ตัวเอง ข้อแรกนี่ก็หลายคนก็อาจจะแปลกใจนะเพราะคิดว่าพระพุทธเจ้านี่สอนแต่เรื่องให้ ทำตัวให้ลำบาก ที่จริงเนี่ย การทำความสบายให้กับตัวเองนี่เป็นเรื่องที่ พระพุทธเจ้าสนับสนุนนะ แต่ว่า ข้อต่อมาคือว่าต้องรู้จักประมาณในความสบาย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าคนเราเนี่ยพอสบายแล้วมันก็ติดนะ ยิ่งสบายมากขึ้น อันนี้เป็นปัญหาของคนสมัยนี้มากเลยทีเดียวนะเพราะว่าสมัยนี้ เรา สบายอย่างเดียวไม่พอนะ ยังนับถือความสบายเป็นพระเจ้าด้วย อะไรที่สบายก็ ขอเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย โรคภัยไข้เจ็บของคนสมัยนี้ก็เกิดจากการที่มันสบายมากไป เช่นไม่ออกกำลังกายเนี่ย นะคนสมัยนี้เนี่ยนั่ง นั่งนอนนอนเนี่ยเยอะ นอนแปดชั่วโมงนั่งอีกประมาณเก้าสิบชั่วโมง เก้าหรือสิบชั่วโมง นะ เริ่มแต่ นั่งรถไปทำงาน นะ พอถึงที่ทำงานก็นั่งอีก เจ็ดแปดชั่วโมง แทบจะไม่ได้ขยับขยับอะไรเลย กลับมาบ้านก็นั่งรถนะ ถึงบ้านก็นั่งอีกนะ ไม่ใช่แค่นั่งกินข้าวนะ แต่ว่ายังนั่งดูโทรทัศน์นั่ง ดู นั่งฟังเพลงสมัยนี้ยังมีพวก Facebook เกมออนไลน์ก็นั่งอีก นะ อีก สองสาม ชั่วโมง อันนี้เราสบายมาก แล้วก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บมากนะก็คือว่า กินเยอะนะแต่ออกกำลังกายน้อย ก็ทำให้เกิดอะไรขึ้นนะ ทำให้เกิดโรคหัวใจ นะ เพราะว่าไขมันเนี่ย มันสะสมในร่างกาย อันนี้ยังไม่พูดถึงว่ามีพิษนะสะสมอยู่ในร่างกายด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ก็เลย ต้องขวนขวายกันดิ้นรนล้างพิษนะ มาล้างพิษกันที่วัดป่าสุกโตก็มากนะปีหนึ่งก็หลายครั้งและที่อื่นอีกมากมาย ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะว่า มีชีวิตที่สะดวกสบายนะ กิน กินมากแต่ว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย พิษมันก็สะสม พวกไขมันต่างๆก็พอกพูนนะ อันนี้เรียกว่า เป็นโรคของคนสมัยใหม่นะ บางทีเขาก็เรียกว่าเป็นโรคขี้เกียจนะ เป็นโรคขี้เกียจเช่นโรคความดันโรคหัวใจ นะโรคเบาหวานมะเร็งด้วยนะ อันนี้เรียกว่าสบายมากเกินไป ดังนั้นการที่ รู้จักประมาณในความสบายนี่สำคัญนะก็คือว่า ต้อง ออกกำลังกายบ้างหรือว่าต้อง อ ไป ใช้กำลังนะใช้เรี่ยวใช้แรงบ้าง นะ เดี๋ยวนี้นะในประเทศยุโรปอเมริกา สำนักงานบางแห่งก็ ให้คนยืนทำงานนะไม่ใช่นั่งนะ ให้ยืนทำงาน อันนี้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วก็ทำให้สมองแล่นด้วยนะเพราะว่าเลือดลมมัน ก็ไหลเวียนดีขึ้นนะ สุขภาพก็ดีขึ้นรายจ่าย ค่ารักษาพยาบาลก็น้อยลง การออกกำลังกายนะการ นะการวิ่งหรือว่าการ รู้จักเดินบ้างนะเช่นแทนที่จะขึ้นลิฟต์ก็ ขึ้นบันไดแทนที่จะนั่งรถก็เดินนะ เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งวัดป่าสุกโตนี่ก็ เดินกันน้อยลงนะถ้าไม่ใช่บิณฑบาต สมัยก่อนนี่เวลาจะไปท่ามาไฟเนี่ยต้องเดินเอา สมัยก่อนนี่ต้องไปขึ้นรถที่ท่ามาไฟ นะเราไม่มีรถวัด นะ จะลงไปแก้งคอก็ต้องเดินไปท่ามาไฟ นะชีวิตของเราก็เป็นชีวิตที่ต้องใช้ เรี่ยวใช้แรงซึ่งก็ทำให้สุขภาพดี แต่สมัยนี้พอแม้กระทั่งวัดป่าอย่างเราก็เริ่มสบายมากขึ้น เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดี๋ยวว่าแต่เดินไปขึ้นรถท่ามาไฟเลย เดินไปขึ้นรถที่แก้งที่กุดงงก็ไม่ค่อยเดินกันแล้วนะเพราะมีรถ นะ นี่สบายมากไปก็ไม่ค่อยดีนะ ขนาดวัดป่ายังสบายขนาดนี้นับภาษาแหละคนในเมืองนะมันยิ่งสบายเข้าไปใหญ่ นะ เดินก็ไม่เป็นละนะต้องนั่งรถ ไปปากซอยก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์นะ เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งขึ้นรถเมล์ก็ไม่อยากขึ้นแล้วเพราะว่ามันต้องเดินไปขึ้นป้ายรถเมล์ ก็เลยต้องไปออกรถนะผ่อนรถ นะจากบ้านนี่ก็ไม่ต้องเดินแล้วนะ จากบ้านก็นั่งขับขับรถไปเลยนะ ไปถึงที่ทำงานเลย นี่มันสบายมากไปมันก็เลยเกิดโรคมากมาย เคยพูดไปแล้วว่าเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย ถ้าหากว่าสุขภาพจะดีได้เนี่ยต้องเดินนะวันละประมาณ หมื่นเก้าพัน เดินจากนี่ไปท่ามาไฟก็ ห้าพันสามร้อย ไปกลับก็หมื่นหนึ่งพอดีนะหมื่นเศษเศษ อันนี้ก็ เขาว่าถ้าได้ประมาณนี้แหละนะ สุขภาพจะดีขึ้น ไอการเดินเนี่ยออกกำลังกายนี่มันเหนื่อยนะ แต่ว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกาย สมัยนี้อย่างที่บอกนะคนเราไป เชิดชูความสะดวกสบายมากนะ และสุดท้ายมันก็เลย กลับมา เป็นโทษต่อเราในภายหลัง อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าให้รู้จักประมาณในความสบายก็คือว่าอย่าสบายมากไปเนี่ย อันนี้มันเป็น เหมือนกับว่าพระองค์นะ เข้าใจเรื่องสุขภาพของมนุษย์นะดีนะ คราวนี้ประการต่อมาเนี่ยข้อที่สามคือว่าให้ กินอาหารที่ย่อยง่ายนะ อาหารที่ย่อยง่ายเนี่ยนะ ก็ ก็คงได้แก่พวกข้าวพวกผักแล้วมั้ง นะแม้กระทั่งถ้าเป็นเนื้อก็เป็นเนื้อที่มันย่อยง่ายเช่นพวกปลา อันนี้ก็เหมือนกันนะคนสมัยนี้เนี่ย กินเนื้อ นะกินเนื้อมากนะเนื้อหมูเนื้อวัว ไอ้พวกนี้มันเป็นเนื้อเป็นอาหารที่ย่อยยากนะ แล้วก็ทำให้โรคหัวใจเกิดขึ้น เดี๋ยวนี้เขาว่าคนอเมริกาเนี่ยหนึ่งในสามเนี่ยเด็กนะเฉพาะเด็กเดียวเนี่ย กินอาหารประเภทขยะ ทั้งประเทศเลย ทุกวันเนี่ยหนึ่งในสามก็คือประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ในยุโรปอเมริกาก็มีปัญหามากเด็กอ้วน เสร็จแล้วก็มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายการย่อยอีกนะเพราะว่าอาหารที่กินมันเป็นพวกเนื้อ นะเนื้อที่มันย่อยยากนะ อันนี้พระเจ้าก็เหมือนกับว่าเห็นการไกลนะ การรู้จักกินอาหารที่ย่อยง่ายนี่ก็ทำให้สุขภาพดี สุขภาพดีก็ทำให้อายุยืน นะพระเจ้ายังตรัสนะว่าเนี่ย ถ้าอยากจะอายุยืนนะก็ต้อง รู้จักรักษาศีลนะ รักษาศีลนี่ก็ทำให้อายุยืนนะ มันเกี่ยวกันยังไงนะมันเกี่ยวมากทีเดียวนะเอาแค่ข้อศีลห้าเนี่ย ศีลห้านะถ้าเรารักษาไว้ดีนะ ไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากการกินเหล้าเมาสุรารวมทั้งบุหรี่ด้วยก็น้อยลง ในเดี๋ยวนี้คนก็ ตายกันมากขึ้นนะเพราะว่าสุราแล้วก็บุหรี่ นะเพราะว่า มันมีเงินไงพอเศรษฐกิจดีคนก็ กินเหล้ากันมากขึ้น นะคนไทยสมัยก่อนก็กินเหล้าเป็นเป็นช่วงๆเนี่ยเป็นช่วงเทศกาล เช่นสงกรานต์เนี่ยหรือว่า วันนักขัตฤกษ์เนี่ยถึงค่อยกินเดี๋ยวนี้กินกันทุกวัน แล้วเดี๋ยวนี้เหล้านี่ก็หาง่ายมาก เขาวิจัยพบว่าเนี่ยไม่ว่าอยู่ที่ไหนในประเทศไทยเนี่ย สามารถจะใช้เวลาไม่เกินเจ็ดนาทีนะก็ถึงร้านเหล้าแล้วหรือสามารถจะซื้อเหล้าได้ นะไม่ว่าอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะ แม้กระทั่งอยู่บนหลังเขาเนี่ยไม่ถึงเจ็ดนาทีนะก็สามารถจะหาเหล้ามากินได้นะขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในหมู่บ้าน นะ ก็มีเหล้ากินแล้ว วัดนี่ยังใช้เวลานานนะกว่าจะไปถึงนะแต่ว่าเหล้านี่ มันเข้าถึงได้ง่ายมาก อันนี้นอกจากศีลข้อที่ห้าแล้วเนี่ยถือศีลแปดนี่ก็เหมือนกันนะการ การ ไม่กินอาหารในยามวิกาลเนี่ย กินแค่มื้อสองมื้อนี่มันก็พอเพียงแล้วนะ กินเดี๋ยวนี้กินกันสามสี่ห้ามื้อเนี่ยนะมันก็ทำให้ เกิดโรคอ้วนขึ้นมา พอเดี๋ยวนี้เรากินเอา ความสนุกสนานเอารสชาติมากกว่ากินเพื่อ คำนึงถึงสุขภาพ เอาความถูกใจมากกว่าความถูกต้อง คราวนี้การมีศีลเนี่ยยังช่วยทำให้ ไม่ไปก่อเรื่องก่อราวกับใครนะเพราะว่าถ้าไป ไปผิดศีลนะ มันก็ตายเร็วนะ อาจจะตายเพราะว่า ถูกเขาทำร้ายเนี่ยไปผิดศีลข้อสามเนี่ยไปเป็นชู้กับเขาเนี่ยก็ตายง่ายตายเร็ว นะหรือไปขโมย ขโมยของเขาไป ลักจับสัตว์นี่เขาก็หาทางกลั่นแกล้งหรือว่าจับเข้าคุกเข้าตารางได้ นะศีลนี่มันช่วยทำให้อายุยืนนะมันไม่ใช่เพียงแค่ทำบุญทำให้จิตใจ ดีเท่านั้น ข้อที่ห้านี่การมีมิตรดีนะมีมิตรดี ถ้ามีมิตรดีก็ทำให้รักษาศีลได้นะถ้ามีมิตรชั่ว ไอ้การที่จะมีศีลเนี่ยครบห้าข้อเนี่ยมันก็ยาก นะ พอ ศีลไม่ครบนะ มันก็สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจในภายหลังอย่างที่เราสวดมาสักครู่เนี่ย ถ้าเรา ถ้าเรารักษาศีลเนี่ยมันก็ไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเมื่อไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจไม่มีความเครียดมันก็อายุยืน เพราะว่าจิตใจกับร่างกายมันสัมพันธ์กัน ถ้ามีเรื่องเครียดนะเพราะว่าไป ก่อปัญหาสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นเขาก็จะเล่นงานเอา ไปคอร์รัปชันไปโกงนะเขา ก็พอรู้เขาก็จับเข้าคุกหรือว่าสืบสวน ก็เกิดความเครียดขึ้นมา นี่จะได้ว่าเนี่ยคำสอนง่ายๆพระเจ้าเนี่ยนะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะมันก็เป็นสิ่งที่ ถ้าเราทำได้ก็ เป็นประโยชน์กับตัวเราเอง นะ แล้วก็ทำให้เห็นว่าพระเจ้าก็ไม่ปฏิเสธนะเรื่องการ การสร้างความสบายการทำความสบายให้กับตัวเอง อย่างที่เราทราบพระเจ้าก็ไม่สนับสนุนการทรมานตนอยู่แล้ว แต่คนอาจสงสัยว่าที่พระเจ้าสอนเรื่อง ให้ ฝึกฝนอย่างเช่นธุดงควัตรเนี่ยนะ มันไม่ใช่การทรมานตนเลยนะธุดงควัตรนี่ก็ อย่างเช่นการฉันอาหารมื้อเดียวฉันในบาตรหรือว่าบางทีก็ไม่นอนนะ การไม่นอนนะ ไม่นอนหมายถึงว่าไม่หลับด้วยการนอนนะแต่ว่าอาจจะนั่งหลับได้ อันนี้ไม่ใช่การทรมานตนเลยนะ อันนี้พระเจ้า สอนเพื่อเป็นการฝึกฝนนะ เป็นแบบฝึกหัดนะ เพื่อให้เราเนี่ยได้รู้จักเผชิญความยากลำบากนะ แต่ไม่ใช่ว่าต้องทำทุกคนนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะต้องทำไปตลอดนะ เป็นการฝึกเป็นการขัดเกลานะให้รู้จักอดทน นะ เมื่อขัดเกลาได้แล้วนะก็ ก็จะก็จะวางหรือว่าจะเว้นก็ได้ไม่ทำก็ได้ อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกแล้วนะว่าคนเราเนี่ยนะ ต้องรู้จักประมาณในความสบายอย่าสบายมากไปเพราะถ้าสบายมากไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แต่ว่าทำให้อายุสั้นนะอาจจะเกิดปัญหาตามมามากมาย ก็มีเรื่องเล่านะ แถวทางทิเบตลาดักภูฏานเนี่ยนะเขามีภิกษุณี มีสามเณรีนะสามเณรีเนี่ย บางทีก็นิยมปลีกหลีกเล้นนะไปอยู่ป่าไปอยู่ถ้ำ ป่าอาจจะมีน้อยนะแล้วก็ไปอยู่ถ้ำ อันนี้เป็นเรื่องที่ ทำกัน เห็นได้ทั่วไปอันนี้ไม่มีในเมืองไทยนะแต่ว่าในประเทศที่เขานับถือศาสนาพุทธแบบวัชรยานเนี่ย มันก็จะมีประเพณีนี้เพราะเขามีสามเณรีนะ แล้วก็เน้นการปฏิบัติอย่างอุกฤษมาก ก็มีสามเณรีคนหนึ่งนะก็หลีกเล่นไปปฏิบัติธรรมใน ในป่า ใกล้ๆหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะ ก็อยู่แบบปลีกวิเวกแหละนะ สมบัติก็ไม่มีอะไรมากนะก็มีแค่จีวร แล้วก็ต่อมาก็พบว่า เวลาไป บิณฑบาตก็ดีนะหรือว่าเวลา ปฏิบัติธรรมกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ก็จะมีปัญหาหนึ่งก็คือว่าหนูเนี่ยมันชอบ กัดนะกัดจีวรให้ขาดให้เป็นรู ท่านก็ต้องคอยปะคอยชุนคอยซ่อม ปะแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็มากัดอีกนะให้เป็นรูก็ต้อง ต้องปะใหม่นะ จีวรก็มีน้อยอยู่แล้วเพราะสมัยก่อนหายากนะ ไม่ใช่ว่าจะมีจีวรมากมายสมัยนี้จะไปซื้อก็ไม่ได้นะเพราะนั้นไอ้ที่มีก็ต้องรักษาให้ดีถ้ามันขาด ก็ต้องซ่อมต้องปะอย่างเดียว ท่านปะอยู่หลายครั้งนะเพราะหนูตัวนี้มันก็คอยมาก่อกวนอยู่เรื่อยๆแล้ววันหนึ่งก็รู้สึกเบื่อนะเบื่อนะการปะการชุนเสียเวลาปฏิบัติธรรม นะ ก็เลยคิดหาว่าทำยังไงนะถึงจะไม่ให้หนูมากัด จีวรนะ ก็นึกว่าเออนึกได้ว่ามันต้องมีมีแมวนะถ้ามีแมวเนี่ย มันก็จะช่วยไม่ให้หนูนี่มากัดจีวรจนกระทั่งต้องมาคอยปะ คอยชุนอยู่ร่ำไป คิดได้เช่นนี้ก็ไปขอ ขอลูกแมวจากชาวบ้านมา ชาวบ้านก็ให้ลูกแมวมาตัวหนึ่งนะ อันนี้ลูกแมวเนี่ยพอมันมาแล้วเนี่ย ก็มีปัญหาต่อมาว่า ต้องหานมให้มันกิน นะเพราะนั้นก็ต้องไปขอนม นมวัวนะจากชาวบ้าน บิณฑบาตทุกวันก็เอาได้นมวัวมาก็ให้เลี้ยงแมว หวังว่าเมื่อแมวโตขึ้นมันก็จะไล่หนู จากนี้ไปขอนมชาวบ้านทุกวันทุกวันก็เกรงใจนะ ก็เลยคิดว่าไอ้ทำไมเราไม่เลี้ยงวัวซะเลย จะได้ไม่ต้องรบกวนชาวบ้านบ่อยๆก็เลยไปขอวัวชาวบ้านชาวบ้านก็ให้นะ ให้วัวมา อันนี้พอมีวัวแล้วเนี่ย สามเณรีก็ต้องไปคอยเกี่ยวหญ้าให้วัว นะ เกี่ยวไปเกี่ยวมา ก็ชัก เบื่อรู้สึกเหนื่อยแล้ว นะรู้สึกมันยุ่งยากเหลือเกินนะ เพราะว่าการเกี่ยวหญ้ามันไม่ใช่ง่ายนะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงนะถึงจะแก้ปัญหานี้ได้ ก็ได้ความคิดว่าจะต้องมีน่าจะมีเด็กนะมาช่วยเกี่ยวหญ้า นะ แทนเรา ก็เลยไปปรึกษากับชาวบ้านว่านะ จะ มีเด็กคนไหนสนใจนะจะมา จะมาอยู่กับสามเณรีไหมสามเณรีก็ได้สอนธรรมะสอนหนังสือ นะ อันนี้ก็เป็นเครื่องตอบแทนนะ ก็ได้เด็กชาวบ้านมาคนหนึ่งนะเด็กอายุก็ ก็สัก ก็พอจะเริ่มใกล้จะวัยรุ่นแล้วนะสิบเอ็ด สิบสองนะ พอที่จะมาเกี่ยวหญ้าได้ อันนี้พอได้เด็กมาแล้วเนี่ยก็มีปัญหาต่อมาว่า เด็กเนี่ยจะจะอยู่ กับสามเณรีมันก็ไม่ได้ใช่ไหม ก็ต้องสร้างกระท่อมสร้างกระต๊อบให้ นะก็เลยต้องอ่า ต้องลงมือสร้างกระต๊อบ นะ ขณะที่กำลังลงมือสร้างกระต๊อบให้เด็กอยู่นี่ก็ ก็เรียกว่าวุ่นนะจนกระทั่งภาวนาก็ไม่ได้ภาวนานะ ก็บังเอิญมีชาวบ้านนะมาหามาปรึกษา จะมาปรึกษาเรื่องชีวิตนะเรื่อง นะขอความเห็นเพื่อแนะนำสามเณรเห็นก็รู้สึกรำคาญเลยนะบอกว่าฉันไม่มีเวลานะ ไม่รู้หรือว่าเนี่ยฉันกำลังเนี่ย สร้างกระท่อมให้เด็กนะ เด็กก็จะได้มีเวลาเด็กจะได้มาช่วยตัดหญ้าให้ให้วัว นะ แมวฉันก็จะได้มีน้ำนมนะ พอแมวโตก็จะได้ไปคอยไล่หนูไม่ให้มากัดเสื้อของฉัน นะฉันจะได้ไม่ต้องมาคอยปะชุนจีวรบ่อยๆพอพูดอย่างนี้เข้าก็ ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะ ทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นเพียงแค่ เรา ต้องการแก้ปัญหานะ หนูกัดจีวรเนี่ย มันชักจะใหญ่โตแล้วนะ ก็เลยได้สติขึ้นมาแล้ว พอได้สติขึ้นมาว่าชักมาเรื่องมาชักจะไปกันใหญ่แล้ว นะเพียงแค่ว่าไม่อยากจะปะชุน จีวรเพราะหนูกัดเท่านั้นแหละ ก็เลยตกลงว่างั้น เราชักจะเลยเถิดแล้วนะงั้นเลิกดีกว่านะ ต่อไปนี้ก็ ไม่ต้องเลี้ยงแมวแล้วนะเมื่อไม่ต้องเลี้ยงแมวนะก็ไม่ต้องเลี้ยงวัวเมื่อไม่ต้องเลี้ยงวัวก็ไม่ต้อง เอ่อ เอาเด็กมา เมื่อไม่ต้องมีเด็กก็ไม่ต้องสร้างกระท่อมนะ นะจบนะง่ายดี และนับแต่นั้นมาเนี่ยนะ ก็ ชีวิตของ สามเณรีก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่งมีเวลาปฏิบัติธรรม และวันหนึ่งก็พบว่า ตื่นขึ้นมาจีวรเนี่ยถูกหนูกัดอีกแล้ว แต่คราวนี้เนี่ยแทนที่จะบ่นนะ สามเณรีก็เย็บจีวร นะ อย่าง อย่างมีความสุขแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเย็บไปก็บ่นไปนะ ว่ามันทำให้ชีวิตฉันยุ่งยากเหลือเกินแต่ตอนนี้สามเณรีสามเณรีพบว่า เย็บจีวรนะ เวลาหนูกัดนี่มันมันง่ายที่สุดแล้วนะ ไม่ต้องบ่นอะไรนะ มัน จีวรมันปะขาดก็เย็บมันซะ อย่าไปบ่นอย่าไปโวยวายไม่ต้องหา ไม่ต้องไปหาวิธีการ จัดการกับหนูเพื่อไม่ให้หนูมากัดจีวร ก็กลายเป็นว่าจบนะชีวิตมันง่ายขึ้นนะเพียงเพราะว่า มีความพอใจกับการเย็บจีวรเมื่อมันขาดนะ ทีแรกเนี่ยนะ ทีแรกเนี่ย สามเณรีเนี่ยรู้สึกว่าการเย็บจีวรมันเป็นเรื่องยุ่งยากนะมันทำให้ไม่สบาย ทีแรกสามเณรีอยากจะสบายไง อยากจะสบายไม่อยากจะมาเย็บจีวรก็เลยหาวิธี แต่ปรากฏวิธีการของ สามเณรีเนี่ยมันมีแต่ทำให้วุ่นวายหนักขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่น่าคิดนะคนเรานี่พออยากสบายเนี่ย ไอ้วิธีการแก้ความไม่สบายของคนเราเนี่ยมันกลับทำให้ ชีวิตเรายุ่งยากมากขึ้น เพียงเพราะอยากจะสบายเนี่ยนะมันทำให้ชีวิตเรายุ่งยากมากขึ้น คนสมัยนี้เป็นอย่างนี้นะ อยากจะสบายนะ บ้านก็อยากจะมีตู้เย็นอยากจะมีรถยนต์ อยากจะติดแอร์ นะมันจะได้ไม่ร้อน นะ ไปไหนมาไหนก็จะได้สะดวกนะไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเดินเอา นะมีน้ำเย็นๆกิน เสร็จแล้วเป็นไงชีวิตสบายขึ้นไหมมันก็ไม่สบายนะเพราะว่าต้องทำมาหาเงิน นะต้องทำมาหาเงินตัวเป็นเกลียวเพื่อได้มีเงินมา มาผ่อน ตู้เย็นนะมาผ่อนรถ มาผ่อนแอร์ แล้วมันก็ตามมามากมายอยากได้บ้านใหญ่นะอยากได้บ้านใหญ่ที่ ที่ มั่นคงนะอยู่สบาย ก็ต้องไปกู้เงินเข้ามานะกู้เงินสหกรณ์ถ้าเป็นครูก็ไปกู้เงินสหกรณ์มาเป็นแสน เสร็จแล้วเป็นไงก็ต้องเหนื่อยการหาเงิน บางทีก็ต้องไป มีอาชีพหลายอาชีพนะเป็นครูเสร็จก็ต้องตอนเย็นก็ต้องไปเป็นพนักงานขายแอมเวย์เนี่ย ขายประกันบ้างเดี๋ยวนี้ครูนี่ มีอาชีพสองอาชีพเลยนะสามอาชีพเนี่ยขายประกันบ้างขายแอมเวย์บ้าง ไอ้เพราะความอยากจะสบายนี่มันทำให้ชีวิตเนี่ยไปประมาณเนี่ยกลับเป็น กลับไม่สบายนะกลับยุ่งยากเหลือเกิน สุดท้ายก็ไม่มีเวลาแม้กระทั่งอยู่กับครอบครัวไม่มีเวลาแม้กระทั่งพักผ่อนเพราะคอยหาเงิน ถามว่าหาเงินเพื่ออะไรนะหาเงินเพื่อว่าชีวิตมันจะสบาย แต่สุดท้ายมันก็ไม่สบายนะ แต่ถ้าเราเพียงพอใจในสิ่งที่เรามีนะเออมันก็สบายกว่า อย่างสามเณรีเนี่ยถ้าเขารู้สึกว่าถ้าเมื่อเขาเริ่มพอใจ นะไม่รู้สึกว่าการเย็บจีวรเนี่ยเป็นเรื่องยุ่งยาก ชีวิตเขาก็จะสบายขึ้นนะ อันนี้มันก็เป็นเรื่องของการมองนะการมองปัญหาด้วยนะว่า ปัญหาเกิดจากอะไรทีแรกสามเณรีเขาคิดว่าปัญหา เกิดจากการที่มีหนูมากัดนะทำให้จีวรขาด นะแล้วเขาก็เลยไปคิดแก้ปัญหาตรงนั้นด้วยการ หาแมวมาไล่หนู นะแล้วพอมีแมวก็ต้องเลี้ยงวัว พอเลี้ยงวัวก็ต้องมีเด็กมาคอยตัดเกี่ยวหญ้าให้วัว ที่จริงปัญหาเนี่ยมันแก้ง่ายนิดเดียวนะก็คือว่า ปรับที่ใจของเรานะ อย่าไปคิดแต่จะคิดอย่าไปคิดแต่การแก้ หาวิธีว่าทำไงถึงจะไม่ให้มีหนูมากัดนะ ถ้าเราแก้ที่ใจของเราคือว่าเออมันกัดก็ เราก็ปะมันแค่นั้นเอง มองว่าการปะจีวรนี่ไม่ใช่เป็นเรื่องยุ่งยากเป็นเรื่องที่ธรรมดาธรรมดา มันก็จบแค่นั้นแหละ ก็คือปรับที่ใจไงนะ มีความสุขกับการ เย็บจีวรถือว่าการเย็บจีวรเนี่ยก็เป็นภาวนาไปด้วย นะ คนสมัยนี้ไปแก้ปัญหาที่ไปมองว่าปัญหาอยู่นอกตัวนะ ปัญหาเกิดจากข้างนอก ปัญหาเกิดจากการที่มีบ้านเล็กไป เกิดเพราะว่า เราไม่มีตู้เย็นไม่มีรถยนต์นะ แต่ที่จริงปัญหาเกิดจากการที่เราไม่พอใจในสิ่งที่มีมากกว่า ไปคิดว่าบ้านเล็กคือปัญหาไปคิดว่าการเดินเนี่ยคือปัญหานะ อย่าไปมองปัญหาว่ามันอยู่ที่ข้างนอกนะให้กลับมามองว่าปัญหาอยู่ที่ใจเราหรือเปล่า นะ เพียงแค่ปรับใจเราชีวิตมันก็ง่ายขึ้น นะ ไม่วุ่นวาย วิธีการแก้ปัญหาชาวโลกเนี่ยสมัยนี้เนี่ยมันเป็นในที่การแก้ที่ข้างนอก พอไปแก้ที่ข้างนอกแล้วเนี่ย มันก็มีอะไรต่ออะไรมากมายตามมาที่เป็นภาระนะ อันที่พระเจ้าตรัสว่าให้ ว่าให้รู้จักประมาณในความสบายเนี่ยสำคัญนะเพราะว่าถ้าไม่รู้จักประมาณในความสบายคืออยากจะสบายเรื่อยๆอยากสบายให้มากกว่านี้ ชีวิตมันจะกลายเป็นว่า ยุ่งยากกว่าเดิมนะ และแถมเนี่ยยังทำให้อายุสั้นด้วยนะ อย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าสบายมากไปอายุมันก็สั้นลงเพราะว่า สุขภาพร่างกายย่ำแย่ แต่ถึงแม้ว่า อายุยังไม่ทันจะสั้นคือยังไม่ทันจะเจ็บไม่ทันป่วยนะ มันก็เจอเรื่องวุ่นวายนะ เกิดขึ้น แล้วคนสมัยนี้เนี่ยพอบอกว่าพออยากจะสบายมากนะ เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นว่าไม่มีเวลาแล้ว ไม่ค่อยมีเวลา คนสมัยก่อนนี่ ชีวิตนี่ลำบากนะ จะใช้น้ำนี่ก็ต้องไปไปตักมาจากบ่อนะ จะกินข้าวนี่ก็ต้องไปติดไฟ จะมีจะติดไฟต้องต้องไปหาฟืนมานะ ทำแต่ละอย่างใช้เวลาทั้งนั้น นะไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำไม่ว่าจะเป็นการหุงข้าว ใช้เวลาทั้งนั้น ไม่มีมาม่าที่จะทำประเภทประเดี๋ยวเดียวก็เสร็จละ ไม่มี ไม่มีไฟฟ้าไม่มีหม้อหุงข้าว แต่ทั้งที่ชาวบ้านนี่เขามี เขาต้องใช้เวลาในการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มากมายนะ แต่แปลไหมเขามีเวลา ชาวบ้านนี่ไม่ค่อยมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยบ่นว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลา คนสมัยนี้มีเครื่องอำนวยความสะดวกเยอะมีเครื่องทุ่นเวลาเยอะ แต่ชอบบ่นว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลา นะ ไม่รู้เวลามันหายไปไหนหมดนะ ไม่มีเวลาแม้กระทั่งอยู่กับลูกไม่มีเวลา นะกินข้าวพร้อมหน้าไม่มีเวลาแม้กระทั่งพักผ่อน เวลามันหายไปไหนนะ มันหายไปกับการที่แสวงหาความสะดวกสบาย นะ เวลามันหมดไปเพราะว่าไป อยากจะหาเงินหาทองมาเพื่อที่ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้น แต่ยิ่งยิ่งทำนะเวลาก็หายไป และชีวิตก็ยุ่งยากกว่าเดิม และเพราะเหตุนี้แหละนะชีวิตมันก็เลยเครียดพอเครียดมากๆก็เลยอายุสั้น นะหรือว่าถึงแม้ไม่ไม่ไม่อายุสั้นนะแต่ว่าสุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะ เป็นโรคเบาหวานเป็นโรคหัวใจเป็นโรคความดันสารพัด อันนี้สรุปง่ายๆคือว่าเป็นเพราะไม่รู้จักประมาณในความสบาย นะ การทำความสบายให้กับตัวเป็นของดีนะแต่ว่าให้มันพอดีพอดีนะอย่าให้มากเกินไปไม่งั้นเนี่ย ชีวิตจะไม่สบายชีวิตจะ ยุ่งยาก